สวัสดีครับนักเรียนชั้นป หก นะครับวันนี้นะครับเรามาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการหารทศนิยมนะครับซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องทศนิยมนะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหานะครับ อ่าเหล็กเส้นนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ศูนย์จุดห้าแปด นิ้วนะครับสายเคเบิลมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ สามจุดสี่แปด นิ้วนะครับสายเคเบิลนะครับมีความยาว นะครับของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเป็นกี่เท่าของความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของเหล็กเส้นนะครับ อ่าเวลาเราแก้โจทย์ปัญหานะครับสังเกตนะครับครูจะให้ใช้วิธีการคิดสี่ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือนะครับทำความเข้าใจโจทย์นะครับมันจะแก้โจทย์ปัญหาได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนทศนิยมหรือโจทย์ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราทั่วไปนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับโจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก็คือขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของ เหล็กเส้นนะครับและสายเคเบิลนะครับที่เขามาเปรียบเทียบกันนะครับอย่างที่สองนะครับก็คือเหล็กเส้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับก็คือข้อมูลที่ โจทย์ให้มานะครับอย่างที่สามก็คือสายเคเบิลมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวเท่าไหร่นะครับก็คือที่โจทย์ให้มาตรงนี้กล้องครูบังครับต้องขออภัยด้วยนะครับอันดับสุดท้ายคือโจทย์ถามอะไรนะครับก็คือโจทย์เขาต้องการทราบว่านะครับสายเคเบิลนะครับมีความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเป็นกี่เท่านะครับของความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็กเส้นนั่นเองนะครับ อ่านี่คือขั้นตอนแรกเมื่อเราทำความเข้าใจโจทย์แล้วนะครับเราก็ไปสู่ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือมาวางแผนนะครับว่าใช้วิธีอะไรนะครับก็คือหาว่าสิ่งนี้นะครับมันเป็นกี่เท่าของอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยก็จะต้องใช้วิธีการหารแน่นอนนะครับก็คือ สามจุดสี่แปด หารด้วย ศูนย์จุดห้าแปด นะครับแต่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับขั้นตอนนี้นะครับที่เราใช้ทำในแบบฝึกหัดนะครับก็คือขั้นลงมือทำนั่นเองหรือเราเรียกว่าขั้นแสดงวิธีหาคำตอบนะครับอ่าก็คือนำ อ่าสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของสายเคเบิลนะครับยาว สามจุดสี่แปด นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็กนะครับยาว นะครับ ศูนย์จุดห้าแปด นิ้วนะครับ ฉะนั้นเส้น สายเคเบิลนะครับมีความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นนะครับ สามจุดสี่แปด หารด้วย ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ ก็จะเท่ากับ หก เท่านะครับของความยาวนะครับของเส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็กเส้นนั่นเองนะครับตามที่นะครับโจทย์ถามมานะครับอย่าลืมนะครับเวลาหารทศนิยมนะครับตัวหารนะครับต้องไม่เป็นทศนิยมนะครับโดยเราสามารถทำให้มันหายไปได้โดยการเอา หนึ่งร้อย มาคูณนะครับถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช้สิบนะครับคูณทั้งเศษและส่วนถ้าเป็นสองตำแหน่งนะครับใช้หนึ่งร้อยคูณทั้งเศษและส่วนนะครับอย่าลืมนะครับต้องคูณทั้งเศษและส่วนด้วยนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้คำตอบเท่ากับหกเท่ามาแล้วนะครับเราก็มาสู่ขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นของการตรวจสอบนะครับเราตรวจสอบว่าอ่ามันสมเหตุสมผลไหมนะคำตอบที่ได้มานะครับเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของสายเคเบิลนะครับยาวประมาณนะครับสามนิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็กเส้นนะครับประมาณ ศูนย์จุดหก นิ้วนะครับฉะนั้นสามหาร ศูนย์จุดหก จะได้ประมาณห้านะครับซึ่งใกล้เคียง นะครับ กับคำตอบที่เราได้มาคือหกนะครับ ซึ่งเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับอ่าเรามาตรวจคำตอบกันนะครับ เราก็ใช้ความยาวนะครับ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารนะครับ เอาผลหารมาคูณกับตัวหารนะครับ มันจะต้องได้เท่ากับตัวตั้งก็คือหกคูณ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ ได้เท่ากับ สามจุดสี่แปด นะครับ ซึ่งตรงกับที่โจทย์ให้มาพอดี ฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ นักเรียนลองทำนะครับ แบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ วิชาคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยหน้า เจ็ดสิบสอง กับ เจ็ดสิบสาม นะครับทำแล้วส่งมาในกลุ่มไลน์นะครับ การเรียนออนไลน์ หกสี่ ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ นักเรียนอย่าลืมดูหนังสือประกอบนะครับ หรือดูคลิปซ้ำก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ